นิทานอีสปเรื่องนักเดินทางกับถุงเงิน ชายสองคนเดินร่วมทางกันมาบนถนน ทันใดนั้นคนหนึ่งก็เก็บถุงเงินซึ่งมีเงินเต็มถุงได้
ข้าช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ข้าพบถุงเงินหนึ่งใบดูจากน้ำหนักใบนี้จะต้องมีทองเต็มถุงแน่ๆ เขาเอ่ยขึ้น จงอย่าพูดว่าข้าพบถุงเงินสิเพื่อนร่วมทางของเขาเอ่ย ท่านน่าจะพูดว่าเราพบถุงเงิน หรือเราช่างโชคดีอะไรเช่นนี้จะดีกว่า เพื่อนร่วมทางควรแบ่งปันทั้งโชคและเคราะห์ที่พานพบบนท้องถนนด้วยกัน ไม่มีทางข้าเป็นคนพบมันและข้าก็จะเก็บมันเอาไว้ อีกฝ่ายตอบอย่างโกรธเกรี้ยว
ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงตะโกน หยุดนะ เจ้าหัวขโมย และเมื่อมองลงไปรอบๆ พวกเขาก็เห็นฝูงชนพร้อมกระบองในมือวิ่งมาตามถนน ชายคนที่พบถุงเงินตกใจจนแทบจะเสียสติ
เราแย่แล้วถ้าพวกเขาพบว่าถุงเงินอยู่กับข้าละก็ เขาครวญ ไม่ท่านไม่ได้พูดว่า เรา ก่อนหน้านี้ดังนั้นจงใช้คำว่า ข้าต่อไปเถิดต้องพูดว่า
ข้าแย่แล้ว ถึงจะถูก อีกฝ่ายตอบ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากไม่แบ่งปันโชคให้ใครก็จงอย่าหวังจะแบ่งปันเคราะห์ร้ายให้ผู้อื่น
พุทธภาษิต โลภโทโสจโมโหจปุริสังปาปเจตสัง ผุสนติอัตตสัมภูตาตจสารังวะสัมพลัง
โลภะโทสะโมหะเกิดจากตัวเองย่อมเบียดเบียนผู้มีใจชั่วดุจขุยไผ่ฆ่าต้นไผ่ฉะนั้น